ถ้าผมนอนอยู่ว่าหมอมาปลุก แล้วพูดว่า https colon slash slash www instagram com slash p slash div สี่ปูหก
เฮ้ย
e สอง slash ผมควรทำยังดีครับ
มาพูดอะไร อะไรวะเนี่ย
ตอนที่สิบเจ็ด ร้อยอสูรในวันนี้ คือใบนี้
เฮ้ย
วิญญาณอารักษ์แห่งแสง
เฮ้ย
ยามิเกโดมิคาซึจิ
มายากลนะ
เผ่าร้อยอสูรไซส์สาม Power และ Defense แปดพัน เท่ากัน มีสอง Critical Call Cost เอา monster ร้อยอสูรหนึ่งใบขึ้นไปในสนามเข้า
คือนี่มันเป็นการ์ดเกมที่แบบ base มาจากอนิเมะเหรอ
soul การ์ดใบนี้และจ่ายสอง gauge เมื่อจบ turn ของเราสามารถจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย
หรือว่าอะไร
ถ้าจ่าย call monster ที่มีชื่อว่ายามิเกโดจาก drop zone หรือจากบนมือ ทับการ์ดใบนี้ โดยไม่ต้องจ่าย cost มี skill Thunder Mine เมื่อการ์ดในสนามของอีกฝ่ายโจมตีโดยไม่ใช้ link attack ทำหนึ่ง damage ใส่อีกฝ่าย มี double attack และ soulguard เป็นยามิเกโดที่กำเนิดใหม่ ที่สามารถแปลงร่างเป็นยามิเกโดตัวไหนก็ได้ จากใน drop หรือจากมือ และมี Thunder Mine ที่ถ้าหากอีกฝ่ายโจมตีเดี่ยวเข้ามา จะทำหนึ่ง damage ใส่อีกฝ่ายทันทีกี่รอบก็ได้
ช่องคุณภาพนะ <coughs> ไม่มีการเว่นเวอร์ ไม่มีการขายของ มาถึงให้ความรู้แล้วก็ไป ช่องคุณภาพนะอันนี้ อย่าลืมไปกด follow กันนะครับ ใครที่เล่นการ์ด Thunder Mine ถือว่าของดีนะ เฮ้ย ช่องแบบนี้หายากนะ มาถึงก็คือแบบว่าให้ข้อมูลแล้วก็ไปเลย ไม่เวิร์นเวอร์ ไม่ขายของ ไม่มีการตัดต่อนู่นนี่นั่น แล้วทำไมบ่วงไม่กดเอง เอาก็ผมไม่ได้เล่นไง เออถ้าผมเล่นผมก็กด follow แล้ว
อ่าไม่ไหวแล้ว https colon slash slash www instagram com slash real slash d เก้า เก้า w c slash e เท่ากับ
อะไรอีก
bw e คิมไร z x l สี่ c m d
อะไรอีกเนี่ย
พึ่งดานครับ หึงหึงหึงพึ่งน้อยบินหาลัง โอ้พึ่งจ๋าจ๋าโอ้พึ่งจ๋าจ๋าเจ้าบินหาอะไร
เฮ้ย เฮ้ยหาอะไร
พึ่งตอบเร็วไว
โอ้ย ตอบอย่างเร็วเลยนะ
พึ่งน้อยบินหาลัง
อ๋อ เอาก็บอกอยู่หารัง
หึงหึง
เฮ้ย เฮ้ย
หึงพึ่งน้อยบินหารัง
เฮ้ย เฮ้ย เป็นไรเนี่ย โอ้
โอ้พึ่งจ๋าจ๋าโอ้พึ่งจ๋าเจ้าบินหาอะไรพึ่งตอบเร็วไวพึ่งน้อยบินหารัง
เฮ้ย ลักกี้ช่วยด้วย ลักกี้ เฮ้ย หาอะไร เอ้า ก็ตอบไปแล้วรอบแรก ลืมไปแล้วเหรอ เฮ้ย ช่องคุณภาพนะ เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการเวิ้นเว้อ มาถึงก็บอกว่าเพิ่งบินหารัง แล้วก็ไป ไม่ขายของ ไม่ตัดต่อเยอะแยะ ไม่มี jump cut ช่องคุณภาพนะ